สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของตัวกระบะยกสูงนะคะ เป็น Open Cab นะ รุ่นนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกันนะคะ เป็นกระบะพันธุ์แกร่งของเรานั่นเอง เริ่มกันก่อนเลยจากด้านหน้านะจ๊ะตัวนี้ โคมไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ หลอดยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นหลอดฮาโลเจนอะไรก็จะถูกนะ ในส่วนของตัวกระจังหน้ามาแบบโครเมียมใหญ่ ๆ แบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Ford มาให้ด้วย ด้านบนจะเป็นตัว Ranger มาให้นะ ตัวนี้สามารถไปแต่งเพิ่มเติมได้ใส่อะคริลิกลงไปเพิ่มความสวยงาม แล้วก็มีมิติให้กับกระจังหน้าได้นะคะ ตัวนี้นะ ไฟตัดหมอกครอบตัวโครเมียมมาให้นะคะ ตัวสีโครเมียมมาให้นะรุ่นนี้ ด้านข้างนะคะของเขาก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะ เกียร์ manual นะคะ รุ่นนี้ หก speed นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดสีดำด้านล่างมาให้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวให้ด้วยสำหรับกระจกมองข้างนะ แล้วก็ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ บันไดข้างเป็นสีดำตัดสีโครเมียมออกแบบมาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ รุ่นนี้ขึ้นลงได้สะดวกนะสำหรับใครที่คิดว่ารถสูงแล้วจะขึ้นลงยาก แต่ตัวนี้ขึ้นลงได้ง่ายมากนะคะ มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมมีตัวเบ้ากันรอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นเจ้าของเขาแต่งมาให้นะ อันนี้ไม่ไม่ได้มาจากโรงงาน สภาพสีโดยรวมนะคะ ตัวนี้สีสวยมากๆเลย ไม่ได้มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยสะเก็ดหินใดๆนะ ตัวนี้ให้เลยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับสีนะคะ ไฟท้ายออกแบบมาค่อนข้างที่จะมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ตัวนี้พร้อมด้วยเส้นกะระยะให้นะ แสดงผลบนหน้าจอด้านในนะคะสำหรับรุ่นนี้ มือเปิดประตูเอ่อประตูท้ายเนี่ยเป็นโครเมียมนะ กระบะ liner มีมาให้พร้อมแล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะไปใช้งานนะ ด้านบนก็จะมีไฟส่องกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ กันชนท้ายเป็นสีโครเมียมนะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านในกันบ้างว่าด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูสวยนะคะ แล้วก็ดูหรูนะสำหรับตัวกระบะ Open Cab ตัวนี้นะคะ แผงคอนโซลของเขาจะเป็นสีดำนะทำความสะอาดง่ายนะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะเป็นในส่วนของตัวหุ้มหนังมาให้นะคะ หัวเกียร์ หัวเกียร์ตัวนี้ก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายอยู่ค่ะ เป็นเกียร์ manual หก speed นะ ตัวพวงมาลัยของเขาจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ถ้าเป็น Ford นะ ก็คือมันจะ control ง่ายนั่นนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าขับรถ ไม่ไวเนี่ย พวงมาลัยตัวนี้มันจะเบา แต่ถ้าเกิดว่าเราเร่งความเร็วเมื่อไหร่พวงมาลัยมันจะหนักขึ้นนะคะ รุ่นนี้นะ ปรับสูงต่ำได้ค่ะในส่วนของพวงมาลัย แล้วก็เป็นแบบยุบตัวได้ด้วยลดแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะ ด้านซ้ายจะมีในส่วนของตัวควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียง แล้วก็ รับสายโทรเข้าโทรออกพร้อมด้วยรองรับในส่วนของระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วยค่ะตัวนี้ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control นะคะ แล้วก็กดดูรอบวัดต่างๆของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะตัวนี้นะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้แล้วก็ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกมองข้างก็อยู่ตรงนี้นะ ระบบ central lock มีมาให้ค่ะ รุ่นนี้ถ้าเกิดใช้ความเร็วเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะล็อกรถให้อัตโนมัตินะคะ กระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้าค่ะตัวนี้ อ่ะแบบสัมผัสเดียวด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอก็รองรับในส่วนของวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์แบบบลูทูธได้นะคะตัวนี้รองรับในส่วนของตัวระบบซิงค์หนึ่งสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ ตัวแอร์ก็มีในส่วนของตัวไล่ฝ้ามาให้นะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ปรับแรงลมได้นะคะ ตัวนี้เป็น หมุนเวียนอากาศนอกรถแล้วก็ในรถนะตัวนี้นะ ในส่วนของตัวช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์มีมาให้ทั้งหมด สอง ช่องนะคะ รุ่นนี้ อ่ะ ช่องต่อสาย ยู เอส บี มีมาให้แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะด้านล่างให้มาค่อนข้างที่จะครบนะคะตัวนี้นะ เบรกมือยังเป็นเดิมๆอยู่นะคะ ตัวนี้เบรกมือ ยังเป็นรุ่นเดิมอยู่แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของตัวนี้ก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าด้านหน้าด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าของเดิมเขาทำมาให้ค่อนข้างที่จะสวยนะ ตัวเบาะหนังเบาะแคปนะคะ อ่ะ เรียกได้ว่าสภาพภายในนี่พร้อมใช้งานเลยนะจ๊ะรุ่นนี้ มาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันบ้างนะคะเลขไมล์ก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง อ่ะ สภาพพร้อมใช้งานแบบนี้รถใหม่ไมล์น้อยนะคะปี สองพันสิบแปด นะในส่วนของกระจกมองหลังก็มีระบบตัดลดแสงอัตโนมัติมาให้ด้วยนะคะรุ่นนี้นะ ในเรื่องของความปลอดภัย แอร์แบ็กก็มีมาให้คู่หน้านะคะแล้วก็ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะพร้อมด้วยระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ใส่มาให้ด้วยนะคะรุ่นนี้นะ เราไปดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างว่าด้านหน้าเนี่ยหน้าเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะตัวนี้ใช้งานง่ายสะดวกเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้รถกระบะอยู่นะเพราะมันจะมีโชคอัพฝากระโปรงคู่หน้าให้ด้วยนะคะรุ่นนี้เปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะตัวน็อตก็ยังเดิมๆอยู่นะคะน็อตเดิมคานเดิมทุกอย่างนะ อ่า เรียกได้ว่าสภาพสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะไม่ได้มีตัวไหนชำรุดเลยนะตัวนี้นะ เรามาดูในส่วนของตัวเมสอาร์คด้านบนก็ยัง เดิมๆอยู่นะคะสมบูรณ์แบบทุกอย่างฉนวนกันความร้อนยังอยู่เหมือนเดิมครบนะคะสำหรับรุ่นนี้แผ่นเพจมอกทุกอย่างยังอยู่ครบ เพราะว่าในส่วนของตัวนี้เรารับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำเราไม่มีอยู่แล้วนะคะที่ Perfectcar ของเรานะ รถชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมเราไม่เอามาขายนะคะเรามีสคบคุ้มครองให้ลูกค้าวันรับรถด้วยพร้อมด้วยใบการันตีนะโอเคสภาพโดยรวมเบียร์ดูให้แล้วค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากใครได้ไปใช้งานเลยใช้งานได้เลยนะคะเรามาดูในส่วนของราคากันบ้างว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคค่ะสำหรับ Ford Ranger นะคะรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะเกียร์แมนนวลหก สปีดนะราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะวันนี้ออกรถที่ Perfectcar แค่หนึ่งร้อยบาท ยังไม่พอนะคะ ใครที่อยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมก็สามารถจองกันเข้ามาได้นะคะ จองเท่าไหร่เราคืนเท่านั้นนะ สูงสุดคุณจองได้ถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะ แล้วก็ยังไม่พอฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเรานะ บริการตัวนี้ใช้ได้ทั่วประเทศนะคะ วันรับรถเรามีบริการล้างขัดเคลือบสีให้พร้อมด้วยตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้คุณครบเลยนะคะ รับประกันสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เราก็มีให้นะ ใครที่สนใจอยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะ หรือลูกค้าจะโทรเข้ามาที่แคปชั่นด้านล่างก็ได้นะคะ ทีมงานใส่เบอร์โทรไว้ให้แล้วนะคะ ใครที่ดูคลิปอยู่ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย แล้วคุณจะไม่พลาดในส่วนของตัวรถใหม่ๆ รถสวยๆ ที่เรานำมาอัปเดตให้คุณทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ